1,000 fucking เพชรครับผมนะกับตัวละครใหม่นั่นก็คือเป็นโย ไฟเสร็จกาชาวาโนะคุนิชุดที่ 2 กับโฮเนคิจิครับผมนะหรือว่าบรูคของเรานั่นเองครับผมนะโฮเนคิจิโฮเนคิจิกับ two round five step ครับผมนะ step แรก 30 step 2 40 และ 3 4 5 50 กับชัวร์ drop rate 1%เจ้าเก่าราเดิมกับโฮเนคิจิจังโฮเนคิจิว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากเป็น step 3 step 4เนี่ยคือเป็น 20% ที่จะได้โฮเนคิจินะครับและก็ step 5คือ 100% ที่จะมีโอกาสได้ 1 ตัวโฮเนคิจิของเราโอเคทำการเปิดไปกับ 30 fucking เพชรก่อนเลยครับผมนะมาถึงมานั่งพูดพร่ำทำเพลงกูสั้นเลยกาชาอีบราอีบรามาขอเป็นธงทองเอสเรสธงทองเป็นธงดำเราทำการ skip ไปซิงกังป้าเรียบร้อยครับผมนะสโมเกอร์นี้มาอ่ะพร้อมกันฉันเป็นสโมเกอร์นี่ สุบุรีจัน ฟังกระป๋อฉันนี่ สุบุรีจัน ฉันเป็นสโมเกอร์นี่ สุบุรีจัน ยิงเจจีอาต้องมา ผู้ทองไม่มาแล้ว skip ไปครับผมนะ นี่สกิมบัมโตโอ้โหอูรัชมากูว่าแล้วต้องเป็นอูรุชหรือตัวอื่นแน่ๆเลยมั่นใจว่าไม่ใช่แน่นอนครับผมนะจริงๆ โฮเนคิจิยังกับ step 3มาอย่างรวดเร็วทันใจจนไผ่ป.6ครับผมนะ step 3มากัชชาอีโบ skip แม่งเลยไม่ได้อยู่แล้วครับผมนะเป็นสเน็คคือมึงมาโอเคถือว่าดีอยู่ได้สเน็คคือมึงมาครับผมนะ สวยสวยเก๋อะไรต้องกับ step fucking 4มาต่อเนื่องแบบรวดเร็วทันใจจะไผ่ป.6แฮ่โอเคครับผมนะ step 4มาทองทองเฮ้ยมาสมบัติทองสมบัติทองมากลายเป็นธงแดงธงแดงมาทำการ skip แล้วบาวแมนมาโอ้โหเป็นโซโลตูเย skip ครับผมนะโตโยตูเย skip แล้วก็เป็นเฮียหลงนั่นเองนะครับผมนะโอเคกับ step ที่5นี่คือเราได้อยู่แล้วนะครับผมนะกับการันตีแบบ 100%นะครับผมนะบอกได้เลยว่า 1,000 เพชรนี้ถามว่าเราจะเจ๊งไหมโอเคมันทองอยู่แล้ว skip ไปเลยครับผมนะโอเคไหนคนนี้คิจิจังสายโล่ของเรามาหน่อยดิเดี๋ยวขออยู่ดูหน้าหน่อยโย มาดิเพื่อนโอ้โหเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหรู้เรื่องเลยครับผมนะ กิกุโนะจานั่นเองครับผมนะกิกุโนโจครับผมนะโอเคเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งได้ไปเอาท่าแรด้วยนะครับผมนะแล้วก็สายวิ่งกลายเป็นบุ๊คขี้เปียกครับผมนะสายหมัดกลายเป็นนามะสเต็กระเบลและสายวิ่งกลายเป็นโจนี่น็อกวิวสายวิ่งกลายเป็นขี้เปียกอีกแล้วครับผมนะและสายวิ่งกลายเป็นอุซบขี้เกลือและสายหมัดกลายเป็นขี้เปียกซันจิแล้วสายวิ่งแล้วก็หมดแล้วกลายเป็นเรียบร้อยครับผมนะสเน็คคือมังมาแล้วนี่ครับผมนะโย
ボーン、骨だけに。
นี่ ครับผมนะวาโนกุนิโฮเนคิจินั่นเองนะครับผมนะ คลิปนี้ขอ 1,000 ไลค์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครับผมถ้าหากว่าพร้อมแล้วทำการสับ fucking คลิปไปเลยครับผมนะสับ fucking คลิปไปนะครับสับ fucking คลิปไปครับผมโอเคมาแบบต่อเนื่องเร็วทันใจจับไข่ป.6ครับผมนะ step ที่1ยังไงว่ายังไงจัดไปไปรุ่นจัดไปป้า ผมเห็นคนอื่นในดวงดีกันมากเขาบอกว่าเปิดทีเดียว30เพชรแม่งได้ 2-3 ตัวทำไมดวงมึงดีกันจังวะลูกรักครับผมนะดูของผมดิstep 1นี่ 1% นี่คือไม่มาเลยครับผมนะ step 2อ่ะน้องๆน้องๆพี่ขอหน่อยน้องๆพี่ขอสัก5ตัวได้ไหมน้องๆเอาสมบัติทองสมบัติทองโอเคสมบัติทองขอทอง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 มา1ทอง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 เย้กันเฮ้กันมา fuck last night ครับผมนะถือว่าเยี่ยมอยู่ครับผม32 GR แล้วคือจบ27 GR ยังมีแต่ขอภูทองถ้า27 GR แล้วภูทองยังพอมีลุ้นโฮนิกิจิจังโอเค แดกเข้าไปครับผมนะโฮนิกิจิจังยังไม่มากลายเป็นซันจิอาราบาต้าเศษและสายโล่กูด้าร่างอ้วนครับผมนะและสายหมัดกลายเป็นคิงจานจูสายหมัดกับนาหมาซอเต้กลายเป็นอาราบาต้าเศษและสายวิ่งกลายเป็นบาร์ครับผมนะสายโล่มาเป็นซันจิอาราบาต้าแล้วมาอีกแล้วสายโล่กับกูด้าร่างอ้วนแล้วสายวิ่งขี้เปียกคาวาจิและสายโล่มาแล้วครับผมนะยังไม่มาโฮนิกิจิยังไม่มาสายวิ่งขี้เปียกกลายเป็นรูด้าแล้วมาแล้ว มึงต้องอย่างนี้ดิวะให้กูได้แรปอย่างเมามันหน่อยเว้ย โย โอเคสรวยสวยเก๋กันเลยตังๆครับผมนะ skip ไปสกิงปังตาโอเค ได้มา2ตัวนี้เท่ากับว่าตอนนี้เราได้เก็บ10เป็นที่เรียบร้อย step 3 20% ครับผมนะขอให้มีโอกาสมาแค่นั้นก็พอแค่นี้พี่ก็ดีใจแล้วแค่นี้พี่ก็ดีใจแล้วแต่ถ้าหากว่าธงทองยังพอมีลุ้นธงทองหรือเปล่าธงทองปองเราไม่เป็นโอเค32 GR ถือว่าพอมีลุ้น32 GR พอมีลุ้น27 GR แต่ถ้าเป็นภูทองภูทองยังพอมีลุ้นภูทองสยองเมืองยิ้มภูแดงขี้เปียกอีกแล้วครับผมนะเห็นก็เดี๋ยวบิดบล็อกบอกเลยเฮ้ยสายวิ่งสเน็กคือมึงมาแต่ทำไมไม่สายโล่ว่างามซามกากลายเป็นนามาโอนามิซอกเต็กคารามือครับผมนะโอ้โหโอนามาซอกเต็กคาราเมลนั่นเอง คุณเบลเมลเอามันไปกระทืบที่งามไส้ครับผมนะโอเคสายหมัดนามินามาซอเต็กคาราเมลอีกแล้วและฮิงูมะเกี่ยวภูเขาขี้เกลือครับผมนะฮิกุมะกับตังกุโร่ทำเกี่ยวสลับแมวดำและสายโล่กลายเป็นโคบี้แบอันและสายโล่กลายเป็นโรลาอาโซโลขี้เปียกสายโล่กลายเป็นคุโรบิและสายวิ่งขี้เปียกกลายเป็นคาบาจิและสายหมัดขี้เกลือกลายเป็นฮิกุมะและสายโล่มาอีกแล้วกลายเป็นคุโรบิและสายหมัดเข้ากับว่าหมดครับผมนะเฮ้ยโอ้โหไอสัตว์แม่งได้ไอ้นี่นี่หว่าคูซันนี่หว่างามไส้ R O K G R O K G R O K P R O K P โอ้โห step 4มาครับผมนะขอ step 4ขยี้หัวใจหน่อย I am ตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ I am ตกบันไดเพราะว่ากู skip ไงครับผมเรียบร้อยสวอยโปโปครับผมนะ เขียวชิโร่ครับผมนะมาทำไมกูก็ไม่รู้ครับผมนะมึงอย่ามาเลยมึงรีบไปไกลไปงามไส้ step 5ผมขอสัก2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว9ตัว10ตัวมึงให้กูได้ไหมกัจจะอีบรามาครับผมนะผมทอง X เลข32 GR ถือว่าคุยง่ายโอ้ธงแดงครับผมนะทำการ skip ไป3 2 1สกิงบังตาซึมราบ้ามาแค่ตัวเดียวได้แค่80ครับผมนะโอ้โห เวล80ขมิบลูตัสครับผมตอนนี้บอกได้เลยว่าเราขาดอีกแค่4ตัวแต่ว่าเราเหลือ500เพชรถามว่า500เพชรเรายังพอมีลุ้นไหมเราต้องบอกเลยว่ายังพอมีลุ้นเพราะว่ายังมีนี่ครับผมนะแบล็กกาชา 1% วานกตัวนี้ชิ้นที่2แบบสุ่มโลกาสนากังเตอยู่แต่ถ้าหากว่ามาตัวเดียวเราทำการ skip ที่เปียกไป skip บัมตาโอเคเรียบร้อยครับผมนะหายไปแล้ว50ขมิบลูตูดครับผมนะไปอีก50ขมิบลูตัสครับผมนะ50ขมิบลูตัสมายังไง skip บัมโตโอเคเรียบร้อยยังไงซุ่มธงทองเอ็กซ์เรกมาธงทองมาธงทองมาสกิปโอ้โหแดงไปธงทองธงแดงมาธงแดงมา32 GR ยังพอมีลุ้น32 GR เย้กันได้เฮกครับผมนะ32 GR ยังพอมีลุ้นขอภูทองภูทองพอมีลุ้นโอ้โหภูดำแบบนี้ขี้กูปั้มตี้เลยครับผมนะโอ้โหเป็นสโมเกอร์นี้ตู้เยียครับผมแล้วก็เป็นอูรูชครับผมนักบวชปีศาจขี้เปียก กูเห็นก็ซูซีซูซีเลยครับผมนะโอ้โหแบบนี้กูบอดสนิทสิทธิ์หาเราครับผมนะโอเควิธีการก็คือเราแก้กลับไปทางกาชาก่อนนี่กลับมาทางกาชาแล้วทำการกดบัค5ก่อนบัค5แล้วยกเลิกแล้วเข้าบัค5เข้าแล้ว10แล้ว10แล้ว50 50แล้วมาครับผมนะทำการยังไง3ตัวออกโอเคแล้วขอเป็นสมบัติทองสมบัติดำสมบัติดำแบบนี้แปลว่ายังไงสมบัติดำแบบนี้เราธงทองถือว่า32 GR ไปลุ้น32 GR ภูทองยังพอมีลุ้น32 32เย้กันในเฮกครับผมนะ32 GR มาขอภูขอภูทอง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 ภูแดงไปครับผม3 2 1 skip ปิ๊บปิ๊บเจ็บกำลังหงโอ้มาหนึ่งตัว85ไปที่เรียบร้อยแล้วโอเคสวยสวยเก๋กันเลยบางตองครับผมนะเยี่ยมอยู่ขาดอีก3สยามเมืองยิ้มขออีก3สยามเมืองยิ้มครับผมนะ skip ไปเรียบร้อยครับผมนะบอกสนิทสิทธิ์หามเลครับผมนะนางมองชายเล เห็นแต่กุ้งห้อยปูป้า นั่นไข่กันว่า เดินมานะแวบแวบโอ้โหแวบแวบเลยครับแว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 บบินไปอีกแล้วครับผมนางงามสามกาเหลืออีก260ขมิบลูตัสวิธีการแก้เหมือนเดิมครับผมนะเรากด5ก่อนหลอกกด5แล้ว cancel แล้วกด50 50แล้วโอเคโอเคแล้วทำการบั๊กครับผมนะหมุนหมุนครับหมุนหมุนเมาส์หมุนเมาส์หมุนเมาส์หมุนจอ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 แล้วเป็นธงขาวมาเป็นสมบัติขาวสมบัติขาวแล้วกลายเป็นธงดำธงดำแล้วข้ามไปแล้วก็ตายหาคาที่เรียบร้อยครับผม <laughs> งามไส้แล้วจะพูดทำเฮียอะไรว่างามซามกาเลยไปอีก50ขมิบลูตัสครับผมนะอีก50ขมิบลูตัสยังไงขอทองขอทองทองสมบัติทองอุ้ยสมบัติไปทองเราวนเราวนเราวนทองทองเราวนธงทองวนธงทองธงแดงเอสเรมาทำการ skip ไปเรียบร้อยครับผมนะเปโรน่าครับผมนะ Ghost of Princess m e r c e s ครับผมนะ80ขมิบลูตัสไปเรียบร้อยตอนนี้เราก็เหลือมา160เพชรครับผมนะขาดอีกแค่3ทีเท่านั้นโอกาสได้แค่3ทีขอทองขอทองลืมตา3 2 1กูลืมตาฮึบมาอู้หูมันธงเป็นสมบัติดำสมบัติดำกลายเป็นธงดำเรียบร้อยธงดำเอสเรครับผมนะข้ามไปอย่างขี้เปียกนะตอนนี้ก็เหมือนว่าจะไม่ได้ทองครับโอกาสที่เราจะได้ทองก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากครับผมนะอีชมีตังปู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 ตังปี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 ครับผมนะนี่พลังแห่งตังปีตังปีทองแยกกันนะเหตุครับผมนะทองมาขอทอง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 ดำหา โอเคขออภัยในคำหยาบด้วยครับผมนะ แบบนี้พอเราบอกสนิทสิทธิ์ถามว่าเราทำการ skip ไปเรียบร้อยครับผมนะโอ้โหเบอร์หน้า85ไปครับผมนะแล้วเป็นตาสุดท้ายของเราครับผมนะตามท้ายของเราทำการวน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 แล้วลากกลับมาลากเข้า50กลับลากเข้า50แล้วกดโอเคแล้ววนครับวนซ้ำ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 โอเคทอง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 สมบัติทองสมบัติทองโอเคสมบัติทอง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 วนอยู่วนอยู่เย้ วนวนวนไว้วนไว้32 GR วนวน32วน32 32 32 27 GR โอ้โหขอภูทองแล้วกัน27แต่ขอภูทองขอภูทองวนภูทองภูทองภูทองเย้กันแน่ภูทอง3 2 1 skip ไปขอ2ตัว3ตัวเลยกัน skip ไปโอ้มาตัวเดียวครับผมนะเวล90ขมิบลูตัสไปครับตอนนี้โฮเนคิจิจังมาได้แค่เวล90ครับผมนะตอนนี้เดชเราเหลือแค่10เท่านั้นครับผมนะเท่ากับว่าเราบอดสนิทสีถามเลไปแล้วครับผมนะก็คลิปนี้ขอขอบคุณมากๆใจจริงที่รับดูจบครับผมนะเพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่ร้อยและเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนกับโฮเนคิจิกับ Chicken Wing ครับผมนะวู้ฮู้ Chicken wing chicken wing โนนามาโนมินี่ดาโซด
Bilang.